มีไฟอยู่
มาจ้า มากินขนมจีนจ้าพี่น้อง
แซ่บหลาย
เอามือเลย แซ่บขอโทษ
ปาด หวานหวานนะคะทุกคน ออกหวานหวานเผ็ดเผ็ด
อร่อยมากเลย
อืม
ใส่พริกแกงใต้ กะทิมันๆอร่อยมากอืม
อืม
อืม
อืม ขอมือแล้วกัน
นี่คือ
ดูนี่ กินยังไงให้หมดอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ ใส่บัว
ดูนะ
อืม
<laughs> หมดไหม
ใส่ได้เหรอ
หนูหมดแน่ถ้าเป็นหนูหนูหมด
อืม
น้องปากกว้าง อืมอร่อย
อืมไม่หมด
มันเข้าปากไม่หมด
อืม
โอ้ยมันสีมันกินหมดแล้ว
อร่อยนะพ่อนะ
กินเป็นกำมังเลย
อร่อยมากเลย
เอาเถอะกินแล้ว เห็นเห็นเห็นออมสินได้กินกินได้ก็ดีแล้ว
อืมขอน้ำหน่อยพ่อเพชร
เอาเอาละเป็นคุยกับเป็นเอสเอสเอา
ความจริงเขาเปิดแง้มๆอยู่นะ แต่หนูไม่กล้าเรียกเขาอ่ะ
เออนั่นแง่กันแง่มันแสดงว่าเขาเขาเขายังเขายังไม่ปิดออมสิน
หนูด้อมๆมองๆอยู่อะกลัวเขาว่าว่าเป็นขโมยหรือเปล่า
เออเขา เขายังไม่ปิด
อืม
แม่ว่าแม่น่าจะกิน
อืม
อร่อย
นอนแล้ว
อืม
อร่อยมากเลย วันนั้นเผ็ด แต่วันนี้อร่อย
วันนี้ออกหวานๆเผ็ด
ใช่ แต่เขาไม่เผ็ดมันวันนั้นนะ
ๆวันนั้นแบบว่าเผ็ด
อันนี้มาแตงแตงลาวนะคะ
วันนั้นแบบว่า เผ็ดเลย เผ็ดเลย ได้หอมกลิ่นกะทิมันๆเฉยๆ ที่เหลือเผ็ดหมดเลย
มึงต้องทำทำมันมามีเนี่ย จะบอกให้เวลามึงผัดอ่ะ มึงต้องใส่พริกไทยด้วยแก พริกไทยลงไป แล้วใส่รสดีใส่ชูรสน้ำปลาผัดเลย ผัดใส่พริกไทยลงไป
ปากเลยเธอปะ ปากเลยเธอไหม
อืมเหรอ อืมครับ อร่อย